สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy นะคะ วันนี้นะคะแอนจะพามาทำขนมปุยฝ้ายค่ะ สูตรนี้นะคะทำขายได้เลยค่ะ ทำออกมาแล้วหน้าแตกสวยงาม ที่สำคัญนะคะ เนื้อนุ่มทานแล้วไม่ฝืดคอด้วยค่ะ นุ่มข้ามวันเลยจริงๆ เนี่ยค่ะ ไม่ติดกระดาษด้วยนะคะ ส่วนผสมมีประมาณนี้ค่ะ พอเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ แอนก็จะนำน้ำตาลทรายนะคะ มาบดให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในชามผสม จากนั้นก็นำไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดๆค่ะ แล้วก็มี sp นะคะ ใส่ที่ปลายตะกร้อ แล้วก็ตีด้วยสปีดกลางๆไปจนกระทั่งไข่เขาส่วนผสมเข้ากันนะคะ แอนตีประมาณสักหนึ่งนาทีได้ให้เขาแบบขึ้นฟูอะค่ะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนจากนั้นนะคะก็นำแป้งค่ะ แอนใช้เป็นแป้งสาลีตราบัวแดง ร่อนรวมกันกับผงฟูใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆจะร่อนแป้งประมาณสัก หนึ่งถึงสอง รอบก็ได้นะคะ แล้วก็ปกติที่แอนทำนะคะ แอนก็จะนำแป้งอะไปเข้าตู้เย็นก่อน ให้เขามีเนื้อที่แบบว่า เอ่อ ร่วนๆหน่อย พอเวลานำมาผสมหรือร่อนเนี่ย เขาก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เนื้อมันก็จะละเอียดขึ้นอะ อืม ผสมง่าย เนื้อเขาก็จะร่วนขึ้นจากนั้นนะคะก็ใช้ตะกร้อนะคะ หรือว่า hand mixer นะคะ ตีด้วยสปีดต่ำประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ เพื่อนๆจะใช้วิธีว่า เอ่อ ใช้ไม้พายตะล่อมแป้งให้เขาละลายไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยลง hand mixer เขาจะได้ไม่ฟุ้งแบบนี้ค่ะ นี่แอนลืมรีบไปหน่อย นี่แค่สปีดหนึ่งเองนะ ฟุ้งไปทั่วเลยแต่ก็ฟุ้งอยู่ใน ในชามผสมอะค่ะ ก็โอเคอยู่ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆปาดตรงข้างๆลงให้หมดด้วยนะคะ เพราะว่าแป้งเขาจะได้แบบได้ไปเต็มๆ ส่วนผสมจะได้ไม่ขาดหาย นี่ค่ะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีอะค่ะ ให้แป้งเขาเข้ากันดีก่อน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำสีผสมอาหารหรือไม่ก็ใช้แบบแอนก็ได้นะคะ แอนใช้เป็นน้ำหวาน เฮลส์บลูบอย ค่ะ ประมาณสัก สิบ ซีซีนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใช้ hand mixer ตีด้วย speed สูงสุด ตีต่อเนื่องเลยนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ใส่กลิ่นมะลิลงไปด้วยค่ะ นิดนึง แอนใช้ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ กลิ่นมะลิก็หอมอยู่นะคะ ปุยฝ้ายมันจะต้องมีกลิ่นมะลิอะเนาะ ให้แบบมันเป็นเอกลักษณ์ของเขา นี่ค่ะ ตีด้วย speed สูงสุด สิบ นาที ตั้งเวลาไว้เลยค่ะ แอนเคยลองตีไม่ถึง สิบ นาทีดูนะคะ ปรากฏว่าพอนำไปนึ่งขนมเขาหน้าไม่แตกเลยอะค่ะ แล้วก็เนื้อมันก็จะหนักๆ ไม่ฟู ไม่อะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย แอนแนะนำว่าเพื่อนๆตีด้วย speed สูงสุดในขั้นตอนนี้สำคัญ ตีต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อที่แห้งๆเนี่ย อืม ตี ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นาที ประมาณนี้ค่ะ เขาเนื้อเขาก็จะแบบเบาๆ เหมือนเนื้อมูส มูสมูสครีมครีมอะค่ะแอนแนะนำว่าในการทำขนมปุยฝ้ายเพื่อนๆน่ะควรจะมี hand mixer นะคะ หรือว่าเครื่องตีอะไฟฟ้าน่าจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือมันต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องตีให้สม่ำเสมอ ถ้าใช้ตะกร้อธรรมดาเนี่ยมันนาน แล้วก็บางทีอาจจะไม่เนื้อมันไม่อาจจะไม่ละเอียดประมาณนี้เนาะพอครบเวลานะคะ ให้เพื่อนๆนำน้ำมะนาวค่ะ บีบใส่ลงไปประมาณสักหนึ่งซีก หรือประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใช้สปีดต่ำๆนะคะ ตีอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาที นี่เป็นสปีดต่ำนะคะ พยายามปาดๆข้างๆให้ให้หมด นี่ค่ะ จนได้เนื้อประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตักใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่แอนใช้ แอนใช้เป็นพิมพ์จีบเบอร์สองแปดหนึ่งแปดนะคะ แล้วก็รองด้วยพิมพ์กระดาษเบอร์เดียวกันนะคะ อีกชั้นหนึ่ง เพื่อนๆต้องมีพิมพ์อลูมิเนียมหรือว่าพิมพ์ซิลิโคนนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษรองนะคะ อย่าใช้ลำพังกระดาษอย่างเดียวแล้วนำไปนึ่งนะ มันจะแผลลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตักใส่พิมพ์ ให้เหลือเนื้อที่ไว้ประมาณสักครึ่งเซนให้เขาขึ้นฟูอะค่ะ เนื้อจะเบาๆประมาณนี้นะ มันจะเป็นเนื้อแบบโฟมๆไหม มูสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนใช้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ตักไอศครีมอะค่ะ สกู๊ปไอศครีม เป็น เป็นตัวกำหนดว่าแอนจะตักในปริมาณเท่าไหร่นะคะ จะได้เท่าๆกันทุกอัน เวลาใครทำขายเนี่ย มันจะได้ออกมาแบบ อืม เท่าๆกันเนาะเพราะว่าถ้าใช้ถุงบีบอะ บางทีเราไม่รู้ว่าน้ำหนักที่เราบีบลงไปอะ มันเท่ากันไหม เดี๋ยวพอเวลานึ่งออกมา ไซส์มันจะไม่เท่ากัน ถ้าเพื่อนๆทำขายนะ ก็ใช้ช้อนก็ช้อนคันเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือด จริงๆต้องต้มไว้ก่อนด้วยนะคะ ใส่น้ำประมาณเศษสามส่วนสี่นะคะ ของซึ้ง คราวนี้แอนใช้ซึ้งใหญ่ เพราะว่าอันนี้อัตราส่วนนี้นี่ทำได้ประมาณสักสามสิบชิ้นค่ะ กับพิมพ์นี้นะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดจัดๆเลยนะคะ สักพักหนึ่งประมาณสักห้านาทีอะ หลังเดือดจัดๆเสร็จ แล้วก็เอาขนมลงไปวาง แต่ต้องน้ำต้องเดือดจัดๆเลยนะคะ แล้วก็ฝาเนี่ย ตอนที่น้ำเดือดแล้วให้เช็ดฝาให้ไอน้ำออกให้หมด เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีไอน้ำเนี่ยต้องเช็ดให้หมด แล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝาลงไป แอนไม่ได้ใช้ผ้าขาวบางห่อนะ แต่เพื่อนๆจะใช้ห่อก็ได้ จากนั้นนะคะก็หรี่ไฟจากไฟแรงให้เป็นไฟกลางนะคะ เราใช้ไฟกลางในการนึ่ง นึ่งนานประมาณสิบนาทีค่ะ นี่แอนใช้เตาแก๊สธรรมดานี่แหละ นึ่งไปสิบนาทีนะ จับเวลาเลย อย่ากะเอา ต้องจับเวลาค่ะ เห็นไหม สิบ นาทีผ่านไป สวยงาม อันนี้แป้งสาลีบัวแดงนะ พัดโบกก็สวยค่ะ แอนลองทำละ อืม เขาก็จะแตกเป็นสัน อันนี้แอนไม่ได้กรีดด้วยน้ำมะนาวนะ ก็แตกสวยงามเหมือนกันทุกอันเลย เนื้อนุ่มด้วยค่ะ พอนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆรีบแกะออกจากตัวพิมพ์นะ เขาจะได้ไม่น้ำ ไอน้ำมันจะได้ไม่หยดกระดาษจะได้ไม่เปื้อน ไม่เปื้อนหยดน้ำเนี่ยค่ะ ไม่ติดกระดาษด้วยนะคะ พอเวลาแกะ โอเคทีเดียวค่ะ สวยงามเนาะ เนื้อนุ่มด้วย นี่ค่ะ นุ่มมากๆเลย อันนี้แอนตั้งทิ้งไว้ให้เขาคลายร้อนนะคะ แล้วก็แกะเนื้อดูเนาะ สมเป็นขนมปุยฝ้ายเลยแหละแอนตั้งทิ้งไว้นะคะ สองคืนแล้วค่ะ เขาก็ยังคงความนุ่มอยู่ไว้ที่ข้างนอกค่ะ อุณหภูมิห้องเนาะ ไม่เสีย ไม่ได้เข้าตู้เย็น เรียบร้อยค่ะ สำหรับขนมปุยฝ้าย สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะนำไปทำขายช่วงตรุษจีนนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองทำดู ส่วนพิมพ์ก็เลือกใช้ตามชอบเลยค่ะ เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เคยลองทำแล้วหน้าไม่แตกนะคะ มีปัญหาอะไรเงี้ย เพื่อนๆลองดูนะ ให้ ให้ละเอียดอะค่ะ แล้วก็ลองทำดูอีกสักทีหนึ่ง สำคัญที่สุดก็คือว่าตอนที่ตีใช้ตะกร้อ ใช้เป็นตะกร้อไฟฟ้าตีนะคะ หรือ hand mixer ตีจะดีกว่านะคะ แล้วก็ใช้ความเร็วสูงสุดตีให้สม่ำเสมอนะ จับเวลาในการตีประมาณ สิบ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาทีเนี่ย ประมาณนี้ค่ะแล้วก็หลังจากได้แล้วก็จากนั้นก็ใช้สปีดต่ำๆตีอีก หนึ่งถึงสอง นาที ก็เป็นอันใช้ได้เนาะ แล้วเวลานึ่งก็น้ำสำคัญนะคะ ต้องน้ำเดือดแรงๆเลยนะ เดือดจัดๆเลยนะคะ ใส่น้ำไปประมาณ สามส่วนสี่ ของหม้อ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ไฟกลางในการนึ่งเนาะ ลองทำดูนะคะ ฝากไว้ค่ะ เป็นไอเดียในการทำขนม วันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe เข้ามานะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ